เนี่ยครับผมสิงห์คะนอง วันนี้เอาสิงห์คะนองมาเก็บ มาตามล่านกมงคลแล้วกัน เรียกว่าได้ว่านกมงคลแล้วกัน ซึ่งเป็นหลิวตันแล้วก็สามกุก สวัสดีทุกๆท่านนะครับผม สวัสดีทุกท่านที่ชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านครับ วันนี้พาทุกท่านเดินทางมาสัมผัสบรรยากาศท่ามกลางป่าภูเขา อย่างเช่นเคยนะครับ มาไล่ล่าหลิวตันแล้วก็สามกุกนะครับ วันนี้ผมเอาเป็นเจ้าสิงห์คะนองนะครับ มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในป่าภูเขานะครับ กล้องก็จะสั่นๆหน่อยนะครับ ผมใช้เป็นกล้องมือถือนะครับ <coughs> นี่พาสิงห์คะนองออกมาเที่ยวป่าครับ แล้วก็มีผมเอานกฝึกมาด้วยล่ะ มีนกฝึกอยู่สองตัวที่เอามา ก็เอามาทั้งกรงนะครับ อีกตัวหนึ่งนี่ก็สภาพไม้ก็สวยดีนะครับ นี่พูดถึงสิงห์คะนองแล้วนะครับ ก็เป็นนานมากๆเลยที่แบบว่าไม่ได้พาเขามาเที่ยวป่านะครับ ก็คือเขาไม่ค่อยจะสบายตัวเท่าไหร่นะครับ ก็พูดถึงเรื่องประสบการณ์ของสิงห์คะนองเมื่อก่อนนี่เล่นคู่กับไม่ใช่เล่นคู่กับนั่นเลยพูดถึงเชลยนะฮะก็ไล่ชื่อไม่หมดอะที่แบบสิงห์คะนองเก็บนกป่าให้เป็นต่ออย่างเช่นมีแท็กเตอร์เจ้าแอบกุจจีดีเซลตัวไหนอีกอะพรีเมียมพรีเมียมก็ใช่เชลยของไอสิงห์คะนองนะครับพรีเมียมนี่เก่งมากๆก็แต่ละตัวก็อู้เยอะครับไล่ชื่อไล่อะไรไม่นั่นหรอกนะในยุคแรกๆเลยที่เล่นสิงห์คะนองสิงห์คะนองเป็นนกที่ไม่ค่อยมีคารมนะครับ นิ่งๆไม่ค่อยมีคารมหรอกไม่รีบเป็นนกซนเสียงกลางเลยล่ะกลางของจริงเลยล่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวสิงห์คะนองเมื่อถึงนั่นนะครับเดี๋ยวผมจะใช้กล้องติดกับพะเนียดแล้วก็จะได้ดูกันว่าสิงห์คะนองจะเล่นหรือเปล่านะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามเนาะอย่างน้อยก็กดไลค์ให้กันครับวันนี้มาตามหลิวตันกับสามกุกนะครับพูดถึงหลิวตันกับสามกุกแล้วก็ตัวไหนที่ชอบมากที่สุดก็คือหลิวตันนะครับขอพักเหนื่อยก่อนผมชอบหลิวตันมากที่สุดเลยนะครับผมมากกว่าสามกุกอีกเมื่อเช้ามาได้ยินเสียงยังอยู่นะครับหลิวตันอยู่ป่าโซนด้านนี้นะครับก็จะใช้เวลาหน่อยรู้แล้วแหละว่าต้นที่มันขันต้นไหนนะครับแต่ว่าไม่รู้จะยอมออกมาจากป่าหรือเปล่าจะยอมร่วมกับสิงห์คะนองหรือเปล่านะครับต้องรอลุ้นตอนนี้ก็ฟังเสียงอยู่นะครับก็ หลิวตันอยู่ด้านนี้ครับ ส่วนสามกุกอยู่ด้านนี้ คราวที่แล้วเขาสู้กันนะครับ คราวที่แล้วเขาสู้กันเอง แล้วแพ้หลิวตันไป ทุกคนว่าไง สามกุกแพ้หลิวตันตีกัน แล้วผมคราวที่แล้วผมเอานกฝึกมานะ คราวนี้เอาแบบของเก๋าเกมมาเลย นี่สิงห์คะนองครับ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวให้ดูสิงห์คะนองครับ ก็เป็นนกไม่เชื่องนะ ไม่ค่อยเชื่องหรอกครับพวกเนี้ย เนี่ย ไม่เชื่องแต่ว่าก็ไม่เปลี่ยว ก็นิ่งพอประมาณครับ ไม่รู้จะขันหรือเปล่านะครับ ทุกคนไม่รู้จะขันหรือเปล่า คือกี่ปีแล้วอะไม่ได้พามาเที่ยวป่า 2 ปี 3 ปี ก่อนหน้านั้นก็เคยพามาครั้งหนึ่ง แล้วก็มีแต้มไป วันนี้เอาสิงห์คะนองมาเก็บ มาตามล่านกมงคลแล้วกัน เรียกว่าได้ว่านกมงคลแล้วกัน ซึ่งเป็นหลิวตันแล้วก็สามกุก ก็พาสิงห์คะนองมาเที่ยวป่า แล้วผมก็เอานกฝึกมาด้วยแหละ ก็ถ้าสิงห์คะนองเล่นหรือไม่เล่น โอ้ย เหยี่ยว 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 อู้ เหยี่ยว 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 อ๋อ ตัวเหยี่ยว เหยี่ยวใหญ่ครับ เหยี่ยวแดง เหยี่ยวใหญ่ เห็นหรือเปล่าไม่รู้น่ะ อู้ มิน่า มิน่าล่ะเดินมา นกป่ามันเงียบ ตอนทีแรกผมมาถึงหมายนกป่ายังขันดีๆอยู่เลย เอ๊ะ แล้วสิงห์คะนองโดนเห็นเหยี่ยว ไป เดี๋ยวเราไปหาต้นขึ้นกันครับ ไปดูว่าสิงห์คะนองจะเล่นหรือเปล่านะครับ ผมรอลุ้นรอติดตามครับ ไป มาทุกคนก็ขึ้นสิงห์คะนองสับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ นี่นะ ย้อนแสงนิดนึงครับ หลิ่วตันขันอยู่โซนนี้แหละ ในป่าทึบๆอย่างนี้แหละ ส่วนสามกุกอยู่ด้านนู้นครับ หลิ่วตันอยู่หากินอยู่ด้านนี้ครับ ส่วนมากจะไปจับต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นครับ หลิ่วตันนะ เดี๋ยวรอลุ้นกัน ลองดูครับทุกคน เผื่อหมาน ก็อันดับแรกมาลุ้นกันว่าสิงห์คะนองจะขันหรือเปล่านะครับ ไม่ได้เที่ยวป่ามานาน โอเคครับผม อย่าลืมกดติดตามมาให้กันด้วยครับ ไป เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ นู่นรถเราจอดไว้นู่นครับ ให้ดูสภาพหมายโดยรวม โอเค ไป เดี๋ยวหาแอบใกล้ๆเนี่ยนะครับ ไม่ไกล โอ้โห แต่ว่าทุกคนตอนนี้ก็สิงห์คะนองก็ขันโยนแล้วนะฮะ แต่บิด ช่วงขึ้นทีแรกๆอ่ะ เหยี่ยวมากวนนะครับ ประมาณ 10 กว่านาทีเลยยังไม่โยน ตอนนี้โยนแล้วครับ เหยี่ยวไปแล้ว เดี๋ยวรอลุ้นว่าจะมีนกป่ามาเถียงหรือเปล่านะครับ ขันโยนแล้วครับ แต่ว่านกแต่แต้วิทนี่ อ่ะ เดี๋ยวรอลุ้นครับ จะมีนกป่ามาเถียงหรือเปล่า โอ้ มาทุกคน โอ้ นกกระป่า นกหลิ่วตันกำลังมานะ อยู่ด้านนู้นน่ะ อยู่ดีๆ ไม้เส้าก็บึ้ม โอ้ น่าเสียดายมากๆ คือมันหลุดอะ หัวเส้าหลุดครับ ดูนี่ นก ดีค้างอยู่กิ่งไม้ครับ ดู สิงห์คะนอง เจ็บตัวเลย อยู่ดีๆ ไม้เส้าก็หลุด เอ้ย น่าเสียดายจัง คือล็อกหัวเส้าไม่ดีอ่ะ นี่ เฮ้ย เจ็บตัวเลย สิงห์คะนองครับ ดูดิ นกป่ากำลังเถียงกันนะ โอ้ นกกำลังมา จัดแต่งหัวเส้าไม่ดี ดูกล้องผม เจิงอะ ดูกล้องโกโปรที่ติดกับพะเนียดอะ <laughs> แตกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห กล้องโกโปรร่วงครับ หัวเส้าหลุด สิงห์คะนองค้างอยู่บนต้นไม้ ทำยังไงอะ จะขึ้นหรือจะยังไงนะ สงสัยจะต้องขึ้นครับ เดี๋ยวขึ้นไป เอาสิงห์คะนองลงมา เจ็บตัว อยู่ดีๆก็หลุดเฉย พันหัวล็อกหัวเส้าไม่ดี เดี๋ยวผมต้องขึ้นครับ มา ก็ขึ้นไปแล้วนะ ขึ้นไปแล้ว เอาหัวเส้าเสียบใส่กับไอ้นกแล้วล่ะ เดี๋ยวจะเอาลง ไม่มีตากล้องด้วย มา ก็ อยู่ดีๆหัวเส้าก็หลุดนะทุกคน อาจจะเป็นเพราะเทปพันสายไฟมันโดนความร้อนแล้วมันก็เลยหลุดนะ พันเกลียวไม่ดีอ่ะ เจ็บตัวเลยสิงห์คะนอง แต่ก็เดี๋ยวพักสักแป๊บหนึ่ง ก็น่าจะเล่นได้เหมือนเดิมนั่นแหละ ไม่น่ามีปัญหาครับ เนี่ยสิงห์คะนอง ไปดู เจ็บตัวครับ เจ็บตัว โอเค เดี๋ยวผมพักสิงห์คะนองสักชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหมายอื่น นกตกใจแล้วล่ะ แล้วก็สายแล้ว เวลาสายแล้วหลิ่วตันมันชอบลงไปข้างล่างนู่น เสียดาย อุตส่าห์มาโต้แล้วนะ มาเถียงแล้วนะ เอ้ย อุตส่าห์นกมาเถียงแล้วได้ยินแต่ปึ๊บพวก โอ้ยเราก็ตกใจคิดว่าเป็น เหยี่ยวอะ เหยี่ยวหรือกระปูดอะ อ้าว ดันเศร้าหลุด โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรา รอช่วงบ่ายแล้วกันนะ เดี๋ยวช่วง อีกสักหน่อยหนึ่งตอนนี้10 โมงนะครับก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเอาเป็นนกฝึกลองฝึกดู นะครับเดี๋ยวหลิวตันตัวนี้ กับสามกุกตัวนู้น สักวันหนึ่งมันจะพลาดนะครับ ไม่วันนี้ก็วันหน้าไม่วันหน้าก็วันมะรืนสักวันหนึ่งครับวันไหนที่มัน ห้าวๆคึกๆเข้าตีไวๆนะครับสักวันหนึ่งพลาดแน่นอนโอเคเดี๋ยวผมจะ ไปเอานกใหม่ ขึ้นฝึก ก็เดี๋ยวย้ายหมายด้วยเอานกไปพักด้วยกินข้าวกินอะไรไป